เดี๋ยวจะหว่านแหนะ จะติดหรือเปล่า เมื่อกี้หว่านคมแรกก็ไม่ติดนะ หว่านคมแรกไม่ติดแล้วครับ ผมที่สองนะ จะติดไหมล่ะ เดี๋ยวดูนะ ผมนี่จะติดเปล่า จะได้หรือเปล่า ไม่มีตึกตักอะไรเลยอะ แต่ปลามันขึ้นอยู่นะ มันมีปลาขึ้นแต่ไม่มีตัว นู่น มันขึ้นล่อเราสิ มีละ มีตัวละ มีตาม อาจจะมีปลาตำ อ้าว มันเงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ติด โอ้ม มีแล้วครับ หนึ่งตัว เมื่อกี้มีติดอยู่นะ หลุดไปแล้วครับ เฮ้ย หลุดไปแล้ว โอ้โห หลุดไปแล้ว เอ้า เฮ้ย มันหลุดจริงๆ มันไม่ได้ลอย มันขึ้น ให้แม่งก่อนดึงขึ้นไวจัด ดึงขึ้นไวเกินนะ <laughs> ดึงขึ้นไวเกิน ไม่ติด โอ้ โอ้ติดติดติด หมานอยู่ครับนี่ ปลาสลิด นี่ <laughs> หมานหนึ่งตัวครับปลาสลิดหมานหมาน ได้แล้วนะครับปลาสลิด หนึ่งตัวพี่หลังไม่เอาไอ้นั่นมา หึ ถังไม่ได้เอาถังมาดีกว่า โดดปะล่ะ ได้หนึ่งตัวแต่อันนี้ หนึ่งตัว ตีที่สองติดแล้ว เดี๋ยว เอาให้ไว้นี่ก่อน อันนั้นติดเดี๋ยวต้องลงไปแกะ เดี๋ยวต้องลงไปแกะแป๊บ โอ้โหน้ำสะอาดทั้งนั้นเลยนะ ไปเกาะตอซะนี่ ปลาสลิดอะโคมเดียวมันหนีหมด โคมเดียวมันหนีหมดน้ำปลาสลิดอะ ลงไปเกาะตอซะนี่ นี่จะหมานปะเนี่ย ไม่น่าจะหมานแล้วไม่มีตึกตึกเลยวะ เงียบเลย เงียบเลยครับ มันไปเกาะตอซะนี่
ทำไรอ่ะไลฟ์สดเหรอ